สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับน้องเมกุมินในร่าง9ดาวนะครับโอเคผมรู้สึกว่าหลังจากที่ทดลองมาเนาะผมตอบได้เลยว่ามีของเนาะของเขาแรงด้วยนะน้องเมกุมินได้เป็น9ดาวนะครับถามว่าแตกต่างจากร่าง hyper มากขนาดนั้นไหมผมบอกเลยว่าเรื่อง damage เนี่ยค่อนข้างจะมากนะอาจจะเป็นเพราะตัวเลขที่มันทวีคูณขึ้นจนโอ้โหไปคูณกับ damage skill ที่มีค่าค่อนข้างจะสูงนะก็คือ 4,500% นะครับบางทีการ burst damage ก็ทีเดียวอาจตายได้เลยนะสำหรับไอ้พวกธาตุไม้ทั้งหลายนะครับประมาณนั้นเลยเนาะโอเคมาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเมกุมินกันนิดนึงนะครับหลังจากที่อัพเป็น9ดาวมาแล้วนะสำหรับ ID นี้นะครับ ID หลักของเราก็เอามาแทนเจ้าอายเรียบร้อยแล้วนะครับต้องอายตัดออกไปจากทีมเลยมั้งเพราะว่าเป็นตัว damage ธาตุไฟที่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะมันก็ คงไม่ได้เอาไป combo ความสามารถ hyper ไงแต่ว่าเมกุมินเขามีความสามารถ hyper จุด5วิผมก็สามารถนำมา combo ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเวทโจมตีนะครับอยู่ที่2.7 ล้านนะเพราะว่าถ้าเป็น hyper max เนี่ย2.3 ล้านหรือเปล่านะอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะใครจำตัวเลขได้ก็บอกกันด้วยนะครับโอเค อันนี้ยังไม่ max นะครับถ้า max เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าบันเทิงนะครับส่วนค่าพลังชีวิตอยู่ที่7.3 ล้านนะ แต่ว่าตอนไปร่าง hyper น่าจะ7 ล้านนะครับ ความเร็วในการโจมตีก็ปกตินะครับความเร็วการเคลื่อนที่ก็ช้านะครับระยะการโจมตี500นะครับ โอเคส่วนแม่นยงแม่นยำ ก็ 30% เนาะส่วนอัตราการใช้ skill 40% skill ที่1นะครับ cooldown 8วิเหมือนเดิมนะ skill ที่2ก็7วินะครับ ค่าหลบ skill ก็ไม่มีนะแม่นยำทักษะ 30% ต้าน skill 20นะครับส่วน cooldown ranger 7วินาทีนะครับ ก็ตามนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่พวก ไอ้พวกแสงมืดเนาะแสงมืดมันเป็น8วิเนาะแต่พวก ธาตุปกติเขาเป็น7วินะครับแต่ มีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือจะบอกว่าโดดเด่นก็ไม่เชิงดิมีอะไรที่ <laughs> ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะสำหรับผมอ่ะ ก็คือค่าแร่ธาตุ ranger นะครับมันพุ่งสูงถึง 2,080 นะครับมันเยอะจนเกินไปเลยนะ ก็ต้องเข้าใจนะสำหรับตัวเก่งมันก็ต้องบวกไม่ได้ว่าบวกมาด้วยแร่เยอะนะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นcommon sense ปกตินะครับที่คิดว่าถ้าตัว ranger แร่เยอะมันก็อาจจะเก่ง อันนี้ผมคิดว่ามันก็มอง ranger ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปวิเคราะห์กันอีกนะครับวิเคราะห์ตัว ranger อีกวิเคราะห์ทักษะวิเคราะห์ความสามารถกันอีกนะครับอันนี้ถ้าดูแค่แบบผิวเผินนะ โอเคไม่ใช่สีเมกุมินผมก็ติดเกียร์ประมาณนี้นะครับเป็น ร่มจันทรานะอันนี้ก็ถอดมาจากเอมิเลียตันของผมเองนะครับส่วนชุดฮาโลวีนก็เอามาจากจิตรกรรมที่เขาแจกมาเนาะ ส่วนกระดิ่งก็ กระดิ่งหลังจาก สุ่มไม่ใช่สีเดือนนี้ช่วงปลายเดือนเดี๋ยวก็กลับมาให้สุ่มนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับกระดิ่งคริสต์มาสนะครับ ทักษะก็ skill 1ก็เป็น skill buff แม่นยำแล้วก็อัตราการใช้ทักษะ skill 2ก็ทำ damage ทะลุอมตะยกเลิก buff แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับ โอเคความสามารถนะครับก็มี เป็นการ buff กลุ่มเป็นเพิ่มพลังชีวิตส่วนอีกหนึ่ง skill ความสามารถ hyper ก็เป็นหยุด5วินาทีนะครับ ส่วนความสามารถ9ดาวที่ผมสุ่มได้ก็คือการต่อต้านทักษะของธาตุไม้นะครับ ไอ้พวกเอมิเลียตันนะครับก็ราก่อย <laughs> เจอผมเลยนะครับฟู ประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ดู damage กันที่ stage หลักกันดีกว่านะครับ ไป let's go เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด่าน396กันเหมือนเดิมนะครับว่าการยิง1ทีของเขาจะทำให้บอส เลือดเหลือเท่าไหร่นะครับแต่หลังจาก ที่ผมทดลองธาตุไม่ใช่สิร่าง hyper นะครับก็ครึ่งหลอดเนาะ อันนี้ถ้าจำได้นะ โอเค ปึ๊บนะครับมา buff แล้วก็ยิงบึ้มโอเคก็ครึ่งหลอดเหมือนเดิมนะแต่ว่าครึ่งหลอดมาปริ่มๆนะครับ โอเค ปึ๊บ อันนั้นน่าจะไม่ปริ่มๆนะอันนั้นจะ 50% นะไม่ใช่50สิ ประมาณ 40% นะสำหรับ damage นะแต่ว่าถ้าพอเป็น9ดาวเนี่ยมันเป็น เท่าไหร่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง สำหรับเลือดบอสเนาะอันนี้มันก็เพิ่มมาประมาณสัก 10% ผมคิดว่ามันก็แรงอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไป PVP กันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เป็น9ดาวแล้วการตี PVP ของเมกุมินจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมตั้งรับของผมอ่ะโอ้ก็ แพ้บ้างชนะบ้างเป็นปะปลายนะครับมันก็ เกมตั้งรับกับเกมเล่นเองมันก็ถามว่าแตกต่างอะไรขนาดนั้นไหมมันก็มีความแตกต่างอยู่นะ เพราะบางครั้งมันก็ความสามารถ hyper มันไง เพราะว่าบางครั้งความสามารถ hyper มันติดบ่อยก็เรียบร้อยครับก็เล่นยากนะสำหรับฝั่งศัตรู โอเคไป Let's go ไป ปั๊บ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 โอเคเรียบร้อยนะครับ อู้แรงอยู่นะเนี่ยแรงอยู่นะเนี่ยหมายถึงฝั่งเขาแรงอยู่นะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถปราบเอเลนได้อยู่นะเพราะ skill ทีเดียวเอเลนก็ตายโอ้โหวันนี้อัลกอริทึมบอทโคตรเถื่อนเลยนะเถื่อนมากๆเถื่อนเกินหรือเปล่าครับพี่ชาย มันเถื่อนเกินไปหรือเปล่าโอเคแต่เราก็พยายามใช้กลยุทธ์ PVP นะ ถ้าไม่ใช้กลยุทธ์ PVP ในการต่อกรกับบอทโอ้โหผมบอกเลยว่าชนะยากมากนะอันนี้ผมยังมีโอกาสจะแพ้ได้เลยนะ แต่ว่าเมกุมินเนี่ยยิงทีเดียวเอมิเลียตันผมฝั่งเขาก็ตายกันเกือบหมดเลยนะมันก็จะแรงแบบแรงทวีคูณแรงจนน่าเกลียดแรงทะลุโลกนะ โอเคเรียบร้อยสำหรับเกมแรกเนาะ ผมคิดว่าตัวนี้ถ้าปั้นเป็นตัวแรกก็ ดีอยู่นะแต่ว่ามัน ก็อย่างว่าแล้วครับมันเป็นธาตุไฟด้วยนะซึ่งเป็นธาตุที่ทางตัวเกมแบบ <laughs> รู้สึกจะด้อยค่าเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าธาตุไม้ธาตุน้ำเนี่ยโอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดนะ ธาตุไฟดีๆเนี่ย ตัวดีๆแบบมีแบบนับตัวได้นะที่มันจะแบบใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขอรีหานิดนึงนะครับ เรื่องธาตุไฟเนี่ยผมคิดว่าธาตุน้ำตัวเก่งมันก็เยอะอยู่นะ ทั้งธาตุน้ำทั้งธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้นี่โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับโดนแน่นอนอะไรเนี่ยโอ้โห ขอหา นิดนึง อันนี้บอลนะ โอเคโอ้โห อันนี้เป็นตัวบินนะซึ่งไอเราก็กลัวตัวบินด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวกันบินเนาะเดี๋ยวขอรีหาตัวทีมที่มีตัวบินแล้วกันนะครับ โอเคทีมนี้พิชเชอร์นะครับพิชเชอร์ โอเคอ่ะเดี๋ยวทีมนี้น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเราสามารถแบบ ปราบไมกี้ได้หรือเปล่านะครับผู้ โอเคไป let's go let's go เมกุมินตัวเดียวก็รู้เรื่องนะครับ โอเค แต่ว่ามันก็ยังนะ เรื่อง ข้อเสียผมก็เรื่องแอนิเมชันอย่างเดียวนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเสียหรือเปล่านะบางคนก็ว่ามันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะ แต่ผมก็คิดว่ามัน นะ ก็ขึ้นอยู่กับคนมองนะกัน โอเค เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงเหลือเกินนะเรมนะโดยเฉพาะเรมนะครับเรมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะ เป็นตัวที่จัดการเมกุมินได้ดีนะเพราะว่าหนึ่งเลยเขาใบ้ตัวสายไหวพริบนะครับ ไอ้พวกสายไหวพริบส่วนมากเขา damage เขามาจาก skill กันล้วนๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สายไหวพริบนะทุกสายเลยด้วยซ้ำนะไม่จะเป็นสายพลังสายว่องไวนะ ของแท้นะของแท้เลย โอเค คุณได้เห็น damage ของเมกุมินแบบของแท้นะโอ้ยิงทีเดียวแบบตื้มนะ ไอ้พวกเอมิเลียตันนะไอ้พวกเนี่ยโอริเวอร์นะไอ้พวกโอริเวอร์เอเรนนะเอมิเลีย โอ้โหแต่ว่าทีมนี้โอ้โหเกียร์แน่นมากนะ เกียร์แน่นมากโดยเฉพาะบาล็อกนะ <laughs> บาล็อกมันมีโดนแน่นอนไอ้แล้วก็เสียวเสียวนะ มันก็แปลกๆมันก็จะอันตรายนะครับสำหรับ บาล็อกนะครับบาล็อกถ้าไปสู้กับ เมกุมินเนี่ยมันก็แตกต่างนะครับบาล็อกเนี่ยมันเป็นทางแบบ damage ล้วนแบบล้วนจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรในกอไผ่นะสำหรับ เจ้าบาล็อกมีแค่ damage อันอย่างเดียวที่ <laughs> เขาทำนะครับส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรเลยนะ เรื่องเด่นเป็นเรื่อง damage นะครับแต่ว่าเมกุมินเขาเด่นเป็นเรื่องป่วนด้วยนะก็นั่นก็คือความสามารถในเพอเขาที่หยุด5วินะครับ แต่ว่า damage ก็ประมาณนึงนะ แต่ว่าไม่ประมาณนึงก็ไม่เชิงนะมันก็เยอะโคตรอยู่นะ ถ้าผมคิดว่านะครับผมใส่เป็นอัปเกรดธาตุเนาะมันก็จะดูดันขนาดไหนนะครับแถมบวกไปด้วยพวกโดนแน่นอนเนี่ยเถื่อนๆเลยฮะฟูนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ9ดาวนะครับสำหรับเมกุมินเนาะก็ตามที่ผมใช้มาประมาณสักเกือบ อาทิตย์กว่าๆเนี่ยมันก็รู้สึกได้เลยว่า damage เนี่ยแรงกว่าเดิมนะแล้วก็ความสามารถที่รู้สึกว่ามันดีติดดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมตั้งรับหรือว่าเกมเล่นเองเนาะส่วนความสามารถ9ดาวนะครับผมก็เลือกเป็น ไอ้พวกต่อต้าน ไอ้พวกธาตุไม้นะต่อต้านทักษะของพวกธาตุไม้มันก็เจาะธาตุไม้ได้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะไอ้พวก ยืนกลุ่มหน้าๆสักนิดนึงนะเพราะว่า ตามที่เห็นเขาไม่ค่อยจะ damage ไปกลุ่มหลังมากนะครับสำหรับน้องเมกุมินนะประมาณนั้นนะโอเค ไปผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ